อ่ะวันนี้มีมะม่วงแรดครับ พร้อมกิน เดี๋ยวเรามาเทสกัน แก่จัดละอื้อหือ ออกเหลืองๆเลยนะ ส่วนเราปลูกไว้หลายพันอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆก่อน ยังไม่จิ้มน้ำปลาหวานรสชาติเป็นไง
มะม่วงแรดนี่ก็เอาไปยำก็อร่อยนะสับใส่หอมแดงใส่พริกหน่อยนะ
อืม คือเป็นมะม่วงโบราณใช่ไหม
อ่าใช่
นี่ก็ปลูกไว้เยอะแยะไปหมด ตอนนี้ออกมาเยอะแยะไปหมดเหมือนกัน ไล่ทยอยรีวิวให้ดูครับทุกพันเลย มีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับ ที่สวนเรา เราปลูกแล้วเราเทสเองก่อนแล้วเราถึงจะ เอาทำพันธุ์จำหน่ายมาแน่ อ่าชิมเปล่าๆก่อนเลยนะ อืมน้ำลายออกเลยยังไม่ทันกินเลย มันอมเปรี้ยวอมหวานนะมันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่แล้วอะ
อืม ถ้าถ้าถ้าเริ่มใกล้ๆจะ งอมมันก็จะมีเริ่มอมหวานมา
อืม ไม่ต้องจิ้มหรอกน้ำปลาหวานอันนี้อร่อยว่ะ
มะม่วงแรดเป็นมะม่วงที่เปรี้ยวกลมกล่อมนะมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ด
อืม อืมอืม อืม มันยังไม่ถึงกับสุกนะมันแก่
เนี่ย เขาถึงนิยมเอาไปยำมันครบรสไง
อืมอืม มันไม่ได้เปรี้ยวโดดแล้วก็ไม่ได้หวานจืด อมเปรี้ยวอมหวานกำลังดี เฮ้ยอร่อย
ถ้าสุกก็กินอีกอีก
อืม
feel หนึ่งสุกก็ ก็ค่อนออกไปทางใช่
สุกก็หวานเลยปะ อืม
หวานก็มีอมเปรี้ยวหน่อยๆ
อืม อันนี้เรามีผลสุกพอดี
อืม
บอกเลยไหม
เอาเลย
อันนี้ออกสุกนะ อืมสุกเลยนะ ยายอะสมัยก่อนยายชอบเอามาฝานกินกับน้ำปลากินกับข้าว ใครทันมั่ง เด็กๆยังไปขอยายกินเลย แรดนี่แหละ บ้านนอกมีต้นอยู่
ว้ายอยู่บ้านนอกเหรอ
เออกูคนบ้านนอกเลยนะ
ว้าย
แหม แรดแรดแท้ๆครับ มาดูกันว่า ม่วงแรดสุกเป็นยังไง
ดูทรงจะไม่ค่อยเปรี้ยวอันนี้
อืม เนื้อก็ไม่ค่อยเสี้ยนเท่าไหร่นะ อืม กินกับข้าวเหนียวมูนได้
เหรอ
อืม
มีติดเปรี้ยวนิดๆไหม
นิดแค่ปลายๆมันยังงอมไม่จัด
นิดเดียว
แต่ถ้ามันแก่จัดนี่คือ กินเออหวานเจี๊ยบเลยหวานเลย
หวานเจี๊ยบ
เออ มะม่วงแรดนี่ถือว่ากลมกล่อมเหมือนกันนะ ไม่ขี้เหร่เลยใช้ได้นะแล้วเสี้ยนไม่เยอะ
แล้ว กินได้หลายมิติ
อืม อืม มีเสี้ยนผักสากที่ที่ปลายเม็ดเหมือนกันแต่ไม่เยอะ ใช้ได้ใครใครสนใจนะต้นพันธุ์มีจำหน่ายครับ มะม่วงแรดกิ่งทาบนี่ไซส์นี้เลย ต้นละร้อยห้าสิบถ้าส่งหนึ่งถึงสองต้นร้อยห้าสิบเนาะตั้งแต่สามถึงแปดต้นถ้าส่งสองร้อยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยทุกๆแปดต้นส่งฟรีนะครับเฉพาะเดือนพฤษภานี้เท่านั้นรับประกันสายพันธุ์แท้พันธุ์ดีพันธุ์คุณภาพลงสายพันธุ์ไม้ทาบครับไซส์ใหญ่อนุบาลกลางแจ้งมาเรียบร้อยรากเดินเต็ม ของแท้แน่นอนครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ